สี่ สุทธัตถกะสุตตนิเทศ อธิบายสุทธัตถกะสูตรว่าด้วยผู้พิจารณาเห็นความหมดจด พระสารีบุตรเถระจะกล่าวอธิบายสุทธัตถกะสูตรดังต่อไปนี้ ยี่สิบสาม พระผู้มีพระภาคตรัสว่า เราเห็นนรชนผู้หมดจดว่าเป็นผู้ไม่มีโรคอย่างยิ่ง ความหมดจดย่อมมีแก่นรชนเพราะความเห็น บุคคลเมื่อรู้จริงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าความเห็นนี้ยอดเยี่ยม จึงเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นความหมดจด เพราะฉะนั้น ย่อมเชื่อว่าความเห็นนั้นเป็นญาณ คำว่าเราเห็นนรชนผู้หมดจดในคำว่า เราเห็นนรชนผู้หมดจดว่าเป็นผู้ไม่มีโรคอย่างยิ่ง อธิบายว่า เราเห็น คือแลเห็นตรวจดูเพ่งพินิจพิจารณาดูนรชนผู้หมดจด คำว่าผู้ไม่มีโรคอย่างยิ่ง ได้แก่ ถึงความปลอดโรค ถึงธรรมอันเกษม ถึงธรรมเครื่องป้องกันถึงธรรมที่ปกป้อง ถึงธรรมเป็นที่พึ่งถึงธรรมที่เป็นไปในเบื้องหน้า ถึงความปลอดภัย ถึงธรรมที่ไม่จุติ ถึงธรรมที่ไม่ตาย ถึงธรรมเป็นที่ดับเย็นอันยอดเยี่ยม รวมความว่าเราเห็นนรชนผู้หมดจดว่าเป็นผู้ไม่มีโรคอย่างยิ่ง คำว่าความหมดจดย่อมมีแก่นรชนเพราะความเห็น อธิบายว่า ความหมดจดคือความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไป ความพ้นไป ความหลุดพ้นไป ย่อมมีแก่นรชน เพราะการเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณ นรชนย่อมหมดจด คือสะอาดบริสุทธิ์หลุดไปพ้นไป หลุดพ้นไป เพราะการเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณ รวมความว่าความหมดจดย่อมมีแก่นรชนเพราะความเห็น คำว่าเมื่อรู้จริงอย่างนี้ ก็รู้แล้วว่าความเห็นนี้ยอดเยี่ยม อธิบายว่า เมื่อรู้จริงคือรู้ทั่ว รู้แจ่มแจ้งรู้เฉพาะแทงตลอดอย่างนี้ก็รู้แล้วคือทราบแล้วเทียบเคียงแล้วพิจารณาแล้ว ทำให้กระจ่างแล้วทำให้แจ่มแจ้งแล้วว่า ความเห็นนี้เยี่ยม คือยอดประเสริฐวิเศษนำหน้าสูงสุดประเสริฐสุด รวมความว่าเมื่อรู้จริงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าความเห็นนี้ยอดเยี่ยม คำว่าจึงเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นความหมดจด เพราะฉะนั้นย่อมชื่อว่าความเห็นนั้นเป็นญาณ อธิบายว่าผู้ใดเห็นนรชนผู้หมดจด ผู้นั้นชื่อว่าเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นความหมดจด คำว่าย่อมเชื่อว่าความเห็นนั้นเป็นญาณ อธิบายว่า ย่อมเชื่อการเห็นรูปด้วยจักขุวิญญาณว่า เป็นญาณ เป็นมรรค เป็นทาง เป็นทางนำออกจากทุกข์ รวมความว่า จึงเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นความหมดจด เพราะฉะนั้น ย่อมเชื่อว่า ความเห็นนั้นเป็นญาณ ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า เราเห็นนรชนผู้หมดจดว่าเป็นผู้ไม่มีโรคอย่างยิ่ง ความหมดจดย่อมมีแก่นรชนเพราะความเห็น บุคคลเมื่อรู้จริงอย่างนี้ก็รู้แล้วว่าความเห็นนี้ยอดเยี่ยม จึงเป็นผู้ตามพิจารณาเห็นความหมดจด เพราะฉะนั้น ย่อมชื่อว่าความเห็นนั้นเป็นญาณ ยี่สิบสี่ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถ้าความหมดจดย่อมมีแก่นรชนเพราะความเห็น หรือถ้านรชนนั้นละทุกข์ได้เพราะญาณ นรชนผู้ยังมีอุปธินั้น ย่อมหมดจดเพราะมรรคอื่นก็ได้ เพราะว่าทิฏฐิย่อมบ่งบอกถึงนรชนนั้นผู้พูดอย่างนั้น